สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานนะครับ Commart Joy สองพันสิบหก จัดขึ้นที่เดิมครับ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์การเดินทางก็เดินทางมาง่ายๆจะใช้รถส่วนตัวมันลำบากนะครับ นั่งรถไฟฟ้ามาหรือว่าแท็กซี่มาจะดีกว่า งานจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ คือวันนี้แหละ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนครับ เปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงประมาณทุ่มถึง สองทุ่มนะครับ ก็มาครับ โปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าทางเข้าบูธผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของ ThxCom ของเรา นั่นก็คือ JIB ครับ ในงานครั้งนี้นะครับ JIB เน้นในเรื่องของ Gaming Gear หนักกว่าเดิม แล้วก็เน้นในเรื่องของคำว่า My Extreme เป็น Product นะครับ ตัวใหม่ของทาง JIB ที่ใช้เครื่องประกอบนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมเพิ่มสีสันเข้าไปเลย รวมไปถึงชุดน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าจะช่วยเป็น Gaming Gear เอง หรือว่าจะเป็น My Extreme เอง จะเป็นยังไง แล้วจะเจ๋งแค่ไหนนะครับ สุดแค่ไหน บรรยากาศยังไง เข้าไปดูครับ อ่า ตรงนี้ครับ คือโซนที่เรียกว่า My Extreme นะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นอีกหนึ่ง Product เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ JIB พร้อมที่จะเอาไว้ตอบสนองกับลูกค้าที่ต้องการความเป็น Extreme นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกอบเครื่องที่รวบรวมเอาอุปกรณ์ที่แบบดีที่สุดใส่เข้าไป รวมไปถึงมีการตกแต่งเคสให้เลยเบ็ดเสร็จนะครับ จะตามสไตล์ที่คุณชอบ หรือว่าตามสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร คุณสามารถบอกได้นะครับ ว่าอยากได้อะไรแบบไหน สเปคเลือกมาได้เลย เคสเป็นตัวไหน อุปกรณ์ข้างในเป็นตัวไหน จะใส่ชุดน้ำไหม เยอะมากน้อยแค่ไหน JIB หรือว่า My Extreme ก็มีจัดให้หมดเลยครับ ทางด้านนี้เลยฮะ แล้วก็มาอยู่ที่หน้าบูธของ ASRock นะครับ อีกหนึ่งผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของ ThxCom เรานะครับ ASRock เองก็มีเครื่องมาโชว์นะฮะ รวมไปถึงมีโปรโมชั่นนะครับ ง่ายๆเลย อย่างแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเมนบอร์ดของ ASRock รุ่นไหนก็ได้นะ จะได้เสื้อนะครับ เป็น T-shirt เสื้อยืดนี่แหละ ของ ASRock แจกไปเลยครับ ฟรีๆหนึ่งตัว นะครับ ทุกตัวนะครับ เมนบอร์ดทุกรุ่น ซื้อเลย แล้วก็เอามาแลกได้เสื้อหนึ่งตัว นะครับ ส่วนอย่างที่สองครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเมนบอร์ดที่เป็นซ็อกเก็ตหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง ที่รองรับแรม ดี ดี อาร์ สาม นะครับ ก็คือเป็นเมนบอร์ด Skylake ใช้แรม ดี ดี อาร์ สาม เนี่ย คุณจะได้ทั้งเสื้อหนึ่งตัว แล้วก็ได้ voucher นะครับ ได้ voucher เป็นเงินคืนกลับไป สองร้อย บาทนะฮะ เผื่อไปใช้ช้อปปิ้งอย่างอื่นต่อ ซื้ออย่างอื่นต่อ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ ASRock ทำขึ้นมาโชว์ นะครับ ผมใช้เป็นเมนบอร์ด ASRock แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ Extreme สี่ นะครับ มีการแต่งใช้ชุดน้องชุดน้ำ ทำไฟทำ เลเซอร์นะครับ ตัด ในส่วนของที่เป็น อะคริลิกนะครับ เป็นไฟโลโก้ ASRock โอเค สวยงามนะครับ ตัวนี้ ก็มีเครื่องวางให้เล่นนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็น System Show เหมือนกัน อันนี้ นะครับ เป็นชุดสุดคุ้ม ที่ ASRock ทำมาแนะนำไว้ เมนบอร์ดเนี่ยเป็น เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ Pro โฟร์ เอส ชิปเซ็ต H นะฮะ ใส่ Intel Pentium จี สี่สี่ศูนย์ศูนย์ RAM ดี ดี อาร์ สาม นะนะ RAM ดี ดี อาร์ สี่ ฮะ โทษที RAM ดี ดี อาร์ สี่ เป็นเมนบอร์ดชิปเซ็ต เอช หนึ่งเจ็ดศูนย์ ที่ เอามาใส่ Pentium จี สี่สี่ศูนย์ศูนย์ รวมไปถึงใช้ RAM ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ สองหนึ่งสาม นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่ง system ที่แนะนำกันในราคาเพียงแค่ หมื่นสามพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง การ์ดจอเป็น เจ็ดห้าศูนย์ Ti ZOTAC นะครับ ก็ลองมาดูครับสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มค่าในราคาที่ คุณไม่ต้องควักเยอะอะ นี่นะครับ ASRock ตอบสนองได้นะครับ บางทีนะ ASRock ตัวแพงๆเนี่ยราคา อ่า ASRock ตัวใหญ่ๆเนี่ยราคาไม่แพงนะครับ มันมีอยู่ตัวหนึ่งฮะ เป็นโปรพิเศษของ ASRock นะครับ ถ้าเกิดว่า คุณซื้อ นะครับเมนบอร์ด ASRock แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ Extreme เจ็ด Plus นะครับ วันละตัวเท่านั้นสำหรับคนที่จะสั่งประกอบเครื่องแล้วใช้เมนบอร์ดตัวนี้ จากราคาปกติของเมนบอร์ดนะ แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ Extreme เจ็ด Plus นะ ปกติเนี่ยเขาขาย หมื่นสองพัน แต่สำหรับในงานนี้ครับ ถ้าใครสั่งประกอบเครื่องโดยใช้เมนบอร์ดตัวนี้รุ่นนี้ Extreme เจ็ด Plus เนี่ย ค่าเมนบอร์ดนะครับ ราคาเมนบอร์ดจะเหลือเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง นะอย่าลืมครับ วันละตัวเท่านั้นสำหรับ Extreme เจ็ด Plus ที่เหลือย้ำมันอีกทีหนึ่ง ซื้อบอร์ดตัวไหนก็ได้ของ ASRock คุณจะได้เสื้อไป หนึ่ง ตัวนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นเมนบอร์ด Skylake ที่ใช้ แรม ดี ดี อาร์ สาม คุณจะได้ทั้งเสื้อแล้วก็ได้ voucher สองร้อย คืนกลับไป อันนี้คือโปรโมชั่นจาก ASRock นะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของ ThxCom เราอีกหนึ่งเจ้า โอเคครับ แล้วก็ ASUS ครับ อีกหนึ่งผู้สนับสนุนเหมือนกันนะฮะ โปรโมชั่นของ ASUS ค่อนข้างเยอะ หลังจากที่เห็นไปแล้วที่หน้าแฟนเพจของเราว่ามีการแชร์โปรโมชั่นจาก ASUS ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็น ดี ไอ วาย การ์ดจอเองนะครับ บอร์ดเอง หรือว่าจะเป็นพวก อุปกรณ์ network นะครับ เราเตอร์ โมเด็ม wireless router อะไรก็แล้วแต่เยอะ แต่จะให้ดูเน้นในเรื่องของคนที่มาแล้วซื้อเมนบอร์ดกับการ์ดจอนะครับ โปรของบอร์ดเนี่ยโคตรเยอะ เอาง่ายๆสั้นๆนะ ถ้าเกิดซื้อ เมนบอร์ดของ ASUS นะครับ รุ่นไหนก็ได้ เขาแถมเป็นแอนตี้ไวรัสหนึ่งตัวนะครับ แฟ้มเอกสาร แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งตัว แล้วก็กระเป๋าโทรศัพท์ที่เป็น ไลน์ อาร์ โอ จี อีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อ ซีรีส์ของ ASUS ที่เป็น อาร์ โอ จี เป็น Pro Gaming เป็น ที ยู เอฟ นะครับ หรือเมนบอร์ดชิปเซ็ต เอ็กซ์ เก้าสิบเก้า เนี่ย คุณจะได้เพิ่มมาเป็นเมาส์ อาร์ โอ จี Siga ขอดูเมาส์หน่อยไหมครับ เมาส์ อาร์ โอ จี ขอดูเมาส์ อาร์ โอ จี Siga หน่อยไหมครับ จะได้ดูเห็นๆเลยนะฮะ เมาส์ อาร์ โอ จี Siga ที่เป็นสีขาวด้วย และก็เสื้อยืด อาร์ โอ จี นะครับ รวมไปถึง gift voucher คืนไปอีก ห้าร้อย บาทนะฮะ ค่อนข้างอลังการ นะครับ ส่วนคนที่ซื้อการ์ดจอนะครับ การ์ดจอเนี่ย ASUS ตัวไหนก็ได้ จะได้เป็นกระเป๋า อาร์ โอ จี กระเป๋าโทรศัพท์ อาร์ โอ จี เป็นเป็นเป็นเหมือนซองใส่โทรศัพท์นะครับ ส่วนถ้าเกิดซื้อ การ์ดจอที่เป็น Strix ขึ้นไป คุณจะได้เสื้อยืด Strix แล้วก็เป็นตุ๊กตา Strix แบบนี้ นี่อันนี้เมาส์ Siga ที่แถมให้ไปนะครับ เป็นโปรพิเศษเฉพาะในงานนี้นะสำหรับคนที่ซื้อเมนบอร์ดที่เป็น Strix Series นะครับ อาร์ โอ จี เป็น ที ยู เอฟ หรือว่าชิปเซ็ต เอ็กซ์ เก้าสิบเก้า รวมไปถึงบอร์ด Pro Gaming เนี่ยผมว่าตัวนี้เด็ด นะครับ โอเค รีบๆนะครับสำหรับ ASUS นะฮะ แล้วก็อยู่กับ Acer ครับ อันนี้จะอยู่ในโซนหน้า ไอ ที City นะครับ ด้านหอด้านใน ผมจะพามาดูเรื่องของราคาและโปรโมชั่นของ Acer โดยเฉพาะที่เป็นหน้าจอ Predator นะครับ สามรุ่นหลักๆที่อยู่ในสตูของเราที่มีนะฮะ ตั้งแต่ตัวเล็กก่อนแล้วกัน ตัวเล็กที่มันไม่เล็กเนี่ย เอ็กซ์ บี วัน หรือว่า เอ็กซ์ บี ยี่สิบแปด นะครับ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย แถมเสื้อ Predator เป็นเสื้อโปโลตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ Apacer เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก เฮ้ย บ้าไปแล้ว แล้วก็มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ สิบ เดือน สิบสอง เดือน แล้วแต่บัตรที่คุณเลือกใช้ เค ที ซี นะครับ Tesco Lotus K-Bank กรุงศรี เออ สิบ เดือนหรือ สิบสอง เดือนก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว แซด สามสิบห้า ครับ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย แถมเสื้อบวกกับหูฟัง Steel Series Gaming Headset อ่า ของแถมแม่งก็แพงแล้วนะฮะ แล้วก็ตัว เอ็กซ์ สามสิบสี่ ครับ ตัวท็อป สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แถมเสื้อเหมือนกัน แล้วก็หูฟัง Steel Series นะฮะ อย่าลืมครับ ผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ หรือ สิบสอง เดือนนะครับ เน้นเลยฮะ สามจอตัวนี้ เอ็กซ์ บี ยี่สิบแปด นะครับ หรือ เอ็กซ์ บี วัน แซด สามสิบห้า แล้วก็ เอ็กซ์ สามสิบสี่ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น Product อื่นๆ จี หก จี หนึ่ง จี สาม นะครับ ที่เป็นซีรีส์ Predator ของ Acer ฮะแล้วก็ Daiwa Natural นะครับ เขาส่งมาเป็นบูธเล็กๆนะฮะ เป็นโซนเล็กๆอยู่ใน Advice นะครับ นี่ครับ มาในนามของ Zotac หลักๆเลยนะ การรับประกัน ห้า ปีจาก Daiwa ได้ทุกตัวครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อในงานนี้ หรือว่าคุณจะซื้อที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ห้า ปีอย่าลืม วันนี้ หนึ่งพันแปดสิบ ณ เวลานี้ที่ผมอยู่นะ เหลืออยู่ สาม ตัวนะครับ ที่เป็น อ่า Founder Edition สองห หมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท สองหกเก้าแปดศูนย์ สำหรับ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ Zotac Founder Edition มีเหลือ สาม ตัว แล้วก็อย่าลืมครับ นาทีทองเห็นโปรโมชั่นที่หน้าแฟนเพจของเราไปแล้ว นาทีทองนะครับ จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็นาทีทอง จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ เหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Zotac บ้าไปแล้วมากที่สุดนะฮะ มาครับ รีบๆมาฝากเอาไว้ด้วยนะครับ Zotac นะครับ อยู่ในโซน Advice แล้วก็อีกหนึ่งอย่างข้างๆกับ Zotac ใน Advice นี้นะครับ ก็คือ เอ เอ็ม ดี อาร์ เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ มาขายแล้ว แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ มาขายแล้วเหมือนกัน ตามนั้นเลยครับ เมื่อกี้ผมก็เล่นเหมือนกันเป็น วี อาร์ นะฮะ JIB เอามาให้ลองเล่นสำหรับลูกค้าที่ซื้อใบเสร็จเกิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับ เดินมาหาได้เลยเนี่ย ซุ้มอย่างนี้แหละ feeling แบบนี้เลย สมจริงโคตร แล้วแม่งก็หลอนโคตรนะครับ อย่าลืมครับ โปรโมชั่นดีๆ ไม่ว่าจะเป็นจากใครก็แล้วแต่ครับ ทั้ง JIB เอง ASRock Acer ASUS นะครับ Deva Central ก็เอา Zotac มานะรวมไปถึง Gigabyte เอง เอ็ม เอส ไอ นะครับ Corsair G-Skill อะไรเยอะแยะมากมายครับ ลดแลกแจกแถมกันเต็มที่ ย้ำกันอีกหนึ่งครั้ง ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ สองห้าห้าเก้า นะครับ งานเปิดตั้งแต่ สิบ โมง ถึงประมาณทุ่มถึง สองทุ่มประมาณนี้ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ อย่าเอารถยนต์มาครับ เพราะรถมันจะติดนะครับ นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินมา มาโผล่เลยถึงหน้าศูนย์เลย หรือจะนั่งแท็กซี่มาก็ได้ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ รีบมาแล้วก็มาเจอพวกเราที่บูธ JIB นี่แหละ สวัสดีครับ